คือพี่ไม่ได้ bullish SET พี่มองรอบนี้เซ็ต1,570ก็พอละ
ค่ะ
หรืออย่างน้อย
อืม
ให้ผ่านเนี่ยเส้น200 วันขึ้นไปนะฮะ
อืม
แล้วขอ RSI overbought 1ครั้งขอเนี่ยให้ขึ้น570ขอเห็นรอบนี้ก่อนสิ้นเดือน
ค่ะ
ขึ้นไปถึงได้จะเป็นทรายที่ดีนะฮะตลาดหุ้นไทยทั้งหมด
ฟังจากพี่นิพนธ์เนี่ยจะเข้า super bullish แล้วนะเนี่ย
ไม่ bullish เฉยๆไม่ใช่
ค่ะ
super bullish พี่ไม่
อ๋อไม่ใช่
ค่ะ
bullish SET
ไม่ใช่
เพราะว่าหุ้นเราเป็น
เออ
K-shape เรามีอุตสาหกรรมที่เป็นสมัยเก่าเยอะ ถ้า
ครับ
อา
bullish SET ไม่ถึงว่าหุ้นจะขึ้นแบบฟองสบู่
อ่า
คือไม่มีคุณภาพ
อ๋อค่ะ
อ่า
เราก็ต้องผ่านเรื่องของการปั่นหุ้นไปด้วย
อ่า
อืมอืมอืม
เราต้องเล่นหุ้นที่มันมีคุณภาพที่ขึ้นไปเท่านั้น ถ้าเราต้องการไม่ให้เกิดฟองสบู่ ไม่
ค่ะ
ครับ
ถึงว่าไม่ให้เงินที่คุณใส่เข้าไป600,000 ล้านเนี่ย560,000เนี่ย มันสูญเสียไปเนี่ย
อืม
หุ้นเนี่ยก็ต้องขึ้นแบบมีคุณภาพ
ครับ
อืม
คือมีปัจจัยพื้นฐานด้วยนะฮะ
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเรา bullish SET ไม่ถึงว่าหุ้นอะไรก็ขึ้นหุ้นปั่นก็ขึ้นอะไรแบบเนี้ย มันก็จะเกิดฟองสบู่เหมือนปี
อืม
40 ซึ่งเราเรียนรู้มาแล้ว เราจะไม่ท
อืม
อืม
ำเราจะไม่ทำหรือใครจะทำก็อย่าทำนะฮะ
อืม
เลิกทำเพราะมีหุ้นดีๆเยอะนะครับ
ค่ะ
ที่เขามีพื้นฐานนะครับ กลุ่ม EA พี่แนะนำมา 2-3 วันแล้ว EA นะ EA BYD Next นะฮะชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้น พี่ให้ดูอันนี้ก่อนนะครับ ว่าเพราะว่าพี่เลือก EA กับ HANA มานะฮะ
อ่าอ่าอ่า
โอ้ค่ะ
นะครับ พี่เลือกเพราะว่าไอ้หุ้นตัวเนี้ยนะครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อ NVD ที่ NASDAQ
Nvidia ฮะ วันนี้มันจะเปิด
ค่ะ
510ฮะ
โอ้โหนะ
ปิดที่ 471 วันนี้จะเปิด 510
โอ้โฮขนาดนั้นเลย
ไอ NVD นี่ขึ้นขึ้นสนุกเลยนะขึ้นแบบขึ้นเยอะนะ
ใช่ อ่ะก็มันก็เนี่ยและไอ้อนุพันธ์ของมันคือ
เออ
HANA KCE นี่แหละ Delta นี่แหละ
โอ้ค่ะ
เออ supply chain มัน
พี่ มันเป็น supply chain ของมันนะฮะ
อืม
อืม
อันนี้เรามาดูนะครับ ภาพของเซตเนี่ยนะครับ อันนี้มันเป็นมันหนึ่งมาจบมันทำสองแล้วก็เราจะทำสามนะฮะอันนี้ก็เรียกขึ้นสองนะฮะมันก็อยู่
ครับ
ค่ะ
ที่ ตัวที่จะ lead ขึ้นไปอ่ะมันก็จะเป็นกลุ่มเนี้ยนะฮะกลุ่มที่เป็นอุตสาหกรรมสมัยใหม่ เราเลือก tech เราเลือก tech เราเลือก KCE HANA นะฮะ
อืม
เราก็เลือกกลุ่มรถไฟฟ้าเราก็เลือกมีกลุ่มเดียวอ่ะ EA เราเลือกแบตเตอรี่ไฟฟ้าแล้วกันเราเลือก EA
อืมอืม
ครับ
EA ก็จะมี Next BYD นะฮะ
ค่ะ
อืม
อันนี้ EA เนี่ยเขามีโรงงานที่ทำแบตเตอรี่ไฟฟ้าอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
ทำแบตเตอรี่อยู่ซึ่งยังอยู่นอกตลาดนะ
อาใช่ค่ะ
เขาจะเอาเข้าไหมเขาก็ต้องเข้าตลาดแหละถูกไหม
ใช่ไหม อ่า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 
ค่ะ
รายได้เขาได้แล้วเขาจะเข้าไงเขาจะยื่นเข้าหรือเขาจะ
แต่ก็
backdoor เข้าก็ได้ถูกป่ะถ้าโรงงานของเขามันกำไรเขาสามารถยื่นเข้าได้เลย
ค่ะ
หรือเขาจะเอา
อืม
อืม
หุ้นของเขาตัวใดตัวหนึ่งที่เขามีอยู่เนี่ย ที่มันยังไม่รู้ว่าผลประกอบการจะดีไหมแต่งบมันดีเนี่ย
ค่ะ
เอาไปถือไอ้ตัวของ โรงงานได้ไหม ไปถือหุ้น
ได้
อืม
โรงงาน
อา
backdoor หรือไม่ backdoor
ค่ะ
อืม
ไม่รู้แต่ไปถือหุ้นโรงงานได้ไหมล่ะ
อืมอืม
อืมๆ
ราคาพาแลกกันเนี่ยคุณว่าได้ไหม
อืม
โอ้ได้อยู่แล้วล่ะเขาเซียนการเงินจะตาย <chuckles>
ได้ พี่กำลังพูดเผื่อมาถึงไอ้ตัวลูกๆของเขา
ค่ะ
นะฮะว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็เลือก EA คราวนี้เรามาดู
อืม
ภาพใหญ่เนี่ยพี่มองว่าเซ็ตเนี่ยขี้หมูขี้หมาก็ 1,680 อะไรเงี้ยนะฮะไปถึงปีหน้านะ
โอ้รอบนี้เลยเหรอฮะ
โอ้โห
ปีหน้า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 รอบนี้ก่อน
1,680 ปีหน้าอ่า
อ๋อ
เอารอบนี้สั้นๆก่อนรอบนี้คือพี่ไม่ได้ bullish SET พี่มองรอบนี้เซ็ต1,570ก็พอละ
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ๋อค่ะ
1,570เนี่ยพี่พอละหรืออย่างน้อย
อืม
ให้ผ่านเนี่ยเช่น200วันขึ้นไปนะฮะ
อืม
แล้วขอ RSI overbought 1ครั้งอันนี้ขอกันแล้วนะ
อืม
อืม
ขอมาตั้งแต่วันนี้แล้วบอกว่าขอเนี่ยให้ขึ้น570ขอเห็นรอบนี้ก่อนสิ้นเดือน
ค่ะ 500
ครับ
รอบนี้ขึ้นไปนะครับขึ้น
อา ค่ะ
อืม
ไปนะขึ้นไปถึงได้จะเป็นทรายที่ดีนะฮะของการผ่าน
อืม
1,570 ตรงนี้นะครับปิดให้ได้1561หลังจากนั้นมันจะแสดงคลื่นครบ5คลื่น ใน cycle นี้ซึ่งไม่เคยสร้างมาปี
ครับ อืม
อา
อันนี้เป็น cycle ของขาขึ้นแต่เช่นมันอาจจะขึ้นได้ไม่ดีเพราะมันจะมีหุ้นประเภทที่เป็นหุ้น
ค่ะ
sunset อะเยอะนะฮะ
ครับ
อือฮึ
เทขาลงอะเยอะนะฮะเราก็จะต้อง bullish เฉพาะหุ้นเป็นรายตัว
อืม
อือฮึ
หุ้นอะไรที่จะได้ประโยชน์จากการเติบโต ของ พี่เอาเรื่องของ tech ก่อน พี่ก็ให้
ค่ะ
KCE กับ HANA
ครับ
สองตัวนี้นะครับว่าเป็นขาขึ้นละ อันนี้คนที่เล่นหุ้น
อืม
อืม
ขาขึ้นกับเล่นหุ้นขาลงเนี่ยนะฮะ มันเล่นไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
คุณเล่นหุ้นขาลงไม่เป็นขาขึ้นไม่เป็นคุณก็จะไม่เข้าใจ
อืม
อืม
คุณขาขึ้นไม่ถึงว่ามันไม่หลุด54คุณก็ซื้อกลับ
ครับ
ค่ะ
คุณขายซื้อกลับแต่หุ้นขาลงอ่ะนะฮะคุณซื้อมาคุณต้องขายทิ้งซื้อมาต้องขายทิ้งซื้อมาต้องขายทิ้งถูกไหมฮะ
อืม
อืม
แต่พอมันเบรกเป็นขาขึ้นแล้วเนี่ยนะครับคุณต้องหาจุดที่ซื้อกลับเสมออันนี้อยู่ที่ฝีมือนะ
อืม
อยู่ที่คุณจะเล่นสั้นเล่นยาวขนาดไหนนะครับวันนี้เขาก็ได้ทำไปถึงที่65เรียบร้อยตามที่เทคนิค แล้วก็มีการปรับฐาน นะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นถ้าดูเงี้ยมี3 cycle ก็จะทำ4 cycle ก็ไม่ควรหลุด 59วิ่งต่อไปทะลุ65ไป
อืม
ห
อืม
ุ้ น HANA กับหุ้น KCE สามารถขึ้นไปได้โดยไม่มีป้ายโดยไม่ต้องสนใจเซ็ตสามารถขึ้นสวนไปได้เลยวันนี้ KCE ก็เบรก
อืม
วันนี้
ค่ะ
อ่า
KCE ก็เบรกครับ KCE ก็คือเบรก
ครับ
เบรกก็คือเบรกเสร็จแล้วก็อย่าหลุดที่เบรกนะฮะ
อืม
อาค่ะ
4875ก็จะขึ้นไปหุ้นตัวนี้ไม่ถือว่าแนะนำมานานแล้วนะแนะนำมาก่อนแล้วพี่กำลังบอกว่า
ครับ อืม
การเล่นหุ้นรอบนี้นะครับซื้อหุ้นผิดราคาไม่เป็นไรอย่าผิดตัวมั่วไม่ได้มั่วไม่ได้ใครมั่วเรื่องของเขาเราไม่มั่ว
อืมอืม ค่ะค่ะ
นะครับ
อ่า แปลว่าพี่นิพนธ์กำลังมองว่าตอนนี้ในกลุ่มแบตเตอรี่อย่างพวกตระกูล
เราเลือกของเรา
E EA BYD แล้วก็กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ตอนนี้ยังเป็นผู้นำต่อเนื่อง
EA วันนี้เขาเบรกครับวันนี้เขาเบรก
ถูกไหม ก็คือไอ้ที่เปิดมา KCE HANA EA เนี่ยยังซื้อได้ยังไปได้
มันพันกันหมดมันพันกันหมด
อ่าอ่า
เพราะว่าพูดถึงโลกสมัยใหม่เนี่ยมันก็คือ tech กับรถ EV
อ่าก็คือราคายังไม่แพงถูกไหมฮะ
โอเคป่ะ มันไปด้วยกันอ่ะมันต้องไปด้วยกันนะครับ
อ๋อ
มันไม่ใช่ tech แล้วรถใช้น้ำมันเนี่ยมัน
อืม
tech แล้วรถ EV อ่ะนะฮะ
ครับครับ
ค่ะ
ไปถึงว่ากระแสของโลกวันนี้ EA ก็เบรกฮะก็ขอ200วัน
อืม
<chuckles> confirm อ่าค่ะ
200 วันก่อนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ อย่าย้อน 62 ลงมา แค่นั้น
อืม
ก็จะเป็นขาขึ้น support ข่าวที่คุณว่าแหละ BYD
อ่าอ่า
ค่ะ
BYD เข้ามา
อ่า BYD
เป็นไงบ้าง
เหมือนกันBYD แนะนำซื้อตั้งแต่เมื่อวานนะฮะไม่ใช่วันนี้นะครับนะครับ
อ่าค่ะ อืม
เบรกแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
ลงตลอดฮะลงตลอดนะฮะ
ค่ะ
ลงตลอดฮะเริ่มไม่ลงอันนี้เริ่มไม่ลงใช่ไหม
อ่าฮะ
ครับ
เริ่มขึ้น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  เริ่มขึ้นนะครับขึ้นก็ต้องผ่านนี่ขึ้นไปฮะย่อแล้วอย่าหลุดมาอย่าหลุด200วัน นะ
อืม
ค่ะ
ครับเพื่อโชว์ว่าขึ้นจริงนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ
<chuckles> ค่ะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มันลงมาตั้งเยอะแล้วจาก16 บาทลงมาแถวนี้มันก็ขึ้นได้อะนะครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
ครับ
เขามีเน็กอีกใช่ไหม ตัวที่
ใช่ค่ะ
อ่า
ผลิตรถไฟฟ้าก็เหมือนกันฮะวันนี้เบรกมาแล้วเหมือนกัน
เออทรงเดียวกันหมดเลยใช่ค่ะ
เบรกมาแล้วเหมือนกันก็เดี๋ยวเบรกขึ้น
ค่ะ
อ่า
ไปก็เบรกขึ้นไปห้าม ถ้าเบรกไปแล้วห้ามย้อนกลับนะถ้าจะเบรกไปเลยนะไปเลยนะฮะ
ค่ะ
overbought super overbought อะไรได้หมดนะเพราะไอ้ตัวนี้ลงมาแบบ20กว่าบาทนะลงมา20กว่าบาทเห็นไหมฮะ
อืม
เนี่ยลงมาก็ยังอยู่ต้นทางของการขึ้นอยู่อันนี้ก็เป็นกลุ่มของเขานะฮะอันนี้เป็นกลุ่มของ
ค่ะ ค่ะ
EA ก็ใครชอบสไตล์ไหนหุ้นมันจะไม่เหมือนกันนะวันนี้พี่แนะนำวันนี้ที่พี่แนะนำซื้อเป็นตัวที่เราเลือกมานี่เป็นตัวพื้นฐานนะ
อืม
พื้นฐานเนี่ยจะมี
อืมอืม
E มันจะมี KCE มี HANA KCE HANA เนี่ยคือรอซื้อรอจังหวะปรับฐานแล้วซื้อ
อืม
นะครับ
อืม
วันนี้ตัวที่ปรับฐานเสร็จแล้วก็คือ SCGP ตัวนี้เป็นกำไรโต2ไตรมาสละ
อ๋อค่ะ
ครับ
จน2ไตรมาสก็คือดูการเบรกตรงนี้สำคัญ
อืม
การเบรก ดาวตรงนี้เขาเรียกการเบรกอันนี้ฮะ head and shoulder ไหล่ขวาครบถูกต้องหมดแล้ว
อืม
นะครับต้องเบรกเท่านั้นนะครับ กำไรโตนะครับกำไรโตต้องเบรกเท่านั้นเบรก41 เท่านั้นวันนี้เป็นวัน
ครับ อืม อืม
อ่าฮะ
ซื้อ วันแรก
ครับ
แล้วต้องเบรกเท่านั้น volume เข้าไหมฮะ volume บาน มาละนะฮะ
อืม
คือพูดง่ายๆคือถ้าเบรกเนี่ยเป็นสัญญาณซื้อเลย SCGP
นะครับตัว พี่ กำลังพูดว่าพี่เล่นหุ้นแบบนี้พี่เลือกหุ้นที่มีพื้นฐานดีแล้วกำไรโตไอ้นี้กำไร
อืม เออ
ค่ะ
โตไม่เท่าไหร่เพราะนั้นราคาก็อาจจะแค่45แต่ถ้ากำไรไตรมาส3เกิดโตนะครับดีเศรษฐกิจดีคนได้หมื่นไม่ไปซื้อของก็เยอะนะครับแพ็ก
อืม
อืม
เกจจิ้งขายดีแล้วก็อีกเรื่องนึงนะ
อืม
นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
อืม
นะครับตัวต่อไปก็คือตัวที่พี่นำตัวแรกคือตัวของ CBG นะฮะ อันนี้ลอยลำไปแล้วนะครับตัวไปแล้ว
คาราบาว
ค่ะ
63ไป83ละอันนี้ก็น่าจะจบรอบหนึ่งรอบ
อืม
ค่ะ
อืม
จบรอบหนึ่งรอบแล้วก็จะหยุด200วันนะ82ห้ามหลุดนะ
อืม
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 ทำอะไรก็ได้อย่าหลุดนะฮะ
อืม
นะครับก็ใครมีอยู่ถือไว้ก็ถือไปใครจะเล่นก็ต้องเล่นเป็นทางเทคนิคเข้าไปเล่นละนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นหุ้นประมาณนี้คือหุ้นตัวเล็ก ที่รอฝรั่ง
อืม
เล่นหุ้นพวกนี้ไปก่อน
อืมอืม
หุ้นตัวใหญ่ทีนี้หุ้นตัวใหญ่ละ หุ้นตัวใหญ่พี่ก็มี
ค่ะ
Advance นะครับ
อ่าค่ะ
มี Advance นะครับก็โซนนี้ก็ซื้อได้นะ อันนี้ก็จะเป็นคนอีกประเภทนึงนะ ไม่ชอบอะไรหวือหวา
อืม
นะครับ เดือนหนึ่ง 10% ย่อลงมาซื้อใหม่ แบงค์พี่เลือก SCB นะครับ
ครับ
SCB วันนี้เบรกแล้วย้อนกลับมาไม่เป็นไรอย่าหลุด113นะ SCB
เออทำไมวันนี้แบงค์ย้อนทุกตัวเลย
เขาก็มีนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่ทราบสาเหตุนะ
อ๋
อืม
ไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดจากอะไรแต่ถ้าถามพี่พี่คิดว่าเงินไม่พอนะ
อ อืม ไม่เกี่ยวกับไอ้เรื่องที่เขาจะมีมาตรการในเรื่องของการ
ไม่เกี่ยวกับไอ้
ลดดอกเบี้ยหรือมาตรการในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อรายย่อยใช่ไหมเห็นมีการพูดเริ่มพูดกันแล้วนะว่าสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องนี้
ก็อันนี้พี่ไม่รู้อะพี่รู้ว่า SCB ห้ามหลุด113อะ
อ่า ได้ครับ
อืม
ไม่หลุด113ก็ซื้อเพราะมันเบรกแล้ว
อืม
ค่ะ
เอาพี่คุณคิดว่าเนี่ยสมมติว่าเขาจะแจกเงินเนี่ยนะฮะผ่านระบบบล็อกเชนใช่ไหม
เออ
ครับ
เขาใช้บล็อกเชนของใครอ่ะ
คงต้องทำมาใหม่ทำไมพี่คิดว่าเป๋าตังเหรอ
เป๋าตังไม่ใช่บล็อกเชนฮะ เป๋าตังเป็นแอป
อืมอืมค่ะ
ไม่ใช่บล็อกเชนคุณต้องไปหาดูว่าใครมีระบบบล็อกเชนบ้างล่ะ
อืม อ๋อพี่คิดว่าไทยพาณิชย์ X ใช่ไหม
พี่ไม่รู้อะนะฮะ
อืม
<laughs>
พี่ไม่รู้
พี่นิพนธ์นี่นาขอเออ
เอ้า ก็พูดอย่างนี้ก็หมายถึงอย่างนี้สิ
ค่ะ
พี่ไม่รู้แต่พี่รู้ว่าค่าใช้จ่าย
นี่นาขอ
5% อีกการหนึ่งที่ยังพูดไปจบก็คือว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ
เออ
10,000 บาทก่อน อันนี้ก็
อ๋อค่ะ
เช่นเช่น
พี่เลือก CPALL
เช่น
พี่เลือก CPALL
CPO
เลือก
โอ
อ๋อ
CPALL เพราะมัน
เพราะมัน
้
มีอยู่ทุก4 กิโล
มีทุกมุมใช่ไหมมันมีทุกมุม
มีทุก 4กิโล
อืมอืมอืม
อ่า
หรือคุณจะชอบ CPX นะ CP Acta นะฮะ
ค่ะ
ก็ได้นะฮะเพราะเขาก็มี ตัวของร้านเล็กๆของเขาที่ผ่านอะไรนะลูกเขาว่านะฮะ
อ่า
อันนั้นก็ได้
อ่าค่ะ
อ่าอ่า
นะครับแต่ก็ดูเทคนิคนิดนึงอย่าหลุด35 บาทอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ค่ะ
นะครับลงมาไม่มีรูปไม่หลุด35
อืม
บาทก็โอเคอ่ะเดี๋ยวก็กลับไปที่เก่าอ่ะนะฮะ
อืมอืม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหุ้นที่จะได้ประโยชน์จากไอ้ 10,000 บาทเนี่ย ก็จะเป็นหุ้นเราค้าปลีกเราเรียกค้าปลีก
อืมอ่า
นะครับ
อืม
สองตัวเนี้ยก็คือเราก็เลือก
ค่ะ
คือกลุ่
เล็กนะ
ม E กลุ่มเกี่ยวอิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวกับแบตเตอรี่กับกลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่องของค้าปลีกใช่ไหม
ใช่ เพราะฉะนั้นเราเลือกหุ้นก่อนแล้วเราอย่าไปแบบตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นตัวนั้นเขาจะเล่นกันไหมอันเนี้ยมันไม่รู้พื้นฐานเนี่ยก็อย่าไปเล่น
อ่าค่ะ
อ่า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 เข้าใจ
อย่าไปเล่น
ได้ค่ะ
เข้าใจเคลียร์แต่ว่าเซ็ตอาจจะขึ้นไม่แรงอาจจะแค่1570แต่เป็นการเริ่ม
แต่
ไม่ดี
ขึ้นของขาขึ้นรอบใหม่ถูกไหม
ใช่1570จะปรับฐานมาก็ไม่หลุด 1,500 แล้วนะฮะเรา
อืมค่ะ
เออเออ
มองขึ้นแล้วเนี่ยไม่ทำนิวโลเรามองขึ้นแล้ว นะครับ
ค่ะ
อ๋อมองขึ้นละโอเค
อาจจะขึ้นจากนี้ไปจนกระทั่งแบบว่าได้ พอได้ ตัวของรัฐมนตรีทุกอย่างรู้จบหมดแล้วก็อาจจะมีการ take profit สักครั้งหนึ่งเพราะเล่นคนไ
อ่า อ่า
อืม
ทยเชื่อเรื่องแบบนี้ฝรั่งไม่เชื่อเรื่องแบบนี้แต่คนไทยเชื่อ
อ่า